ครับเรียนเชิญครับ เรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติคุณพ่อคุณแม่พี่ป้าน้าอาลูกหลานเจ้าปู่ศรีโธเจ้าย่าศรีปทุมมาทุกท่านครับ
ตอนนี้เราอยู่กันที่
ที่เดินทางมากราบไหว้ขอพรเจ้าปู่เจ้าย่าในครั้งนี้กลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านโนนเมืองคำชะโนดยินดีต้อนรับทุกท่านด้วยความยินดียิ่งครับและหากท่านจะเข้าไปคารวะเจ้าปู่เจ้าย่าในเมืองมหัศจรรย์ตำนานนาคาคำชะโนดเมืองพญานาคดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์พรหมประกายโลกสำหรับท่านใดที่เดินทางมาถึงแล้วยังไม่มีเครื่องไหว้เครื่องสักการะและประสงค์ที่จะนำเข้าไปสักการะบูชาไม่ว่าจะเป็นดอกไม้มาลัยสดพานบายสีพญานาคเชิญทางนี้ได้เลยครับเชิญเลือกได้เลยนะครับกลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านโนนเมืองคำชะโนดร่วมกับวัดสิริสุทธคำชะโนดได้จัดทำเครื่องสักการะบูชาเครื่องไหว้ไว้บริการท่านตรงนี้แล้วครับเชิญเลือกตามกำลังศรัทธาของท่านได้เลยนะครับและถ้ามาบูชาเครื่องสักการะบูชา
คำชะโนด ซุ้มทางเข้าจ้า ไปะ ยืนตรงนี้มันร้อนนะเข้าไปก่อน คะ ตรงไหนคะ
ไหว้
ถ้าถุงอยู่ตรงนั้นราวราวเหล็กก็ติด
จะซื้อเครื่องนี้ท่านจะช่วยเหลือค่าใช้จ่ายสาธารณูปโภคค่าน้ำค่าไฟและนำไปปรับปรุงภูมิทัศน์วัดสิริสุทโธคำชะโนดด้วยนะครับและยังจะได้ช่วยเหลือสาธารณประโยชน์ผู้ประสบภัยพิบัติต่างๆผู้พิการผู้ด้อยโอกาสให้เป็นกุศลแก่ท่านนะครับเสริมดวงเสริมบารมีของท่านด้วยนะครับ
นี่นะคะ มีผ้าถุงให้ใส่ด้วย
สำหรับเครื่องไหว้เครื่องสักการะบูชาดอกไม้พวงมาลัยพานบายสีพญานาคที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้เราจัดเป็นของใหม่ไว้ให้ท่านจะไม่มีการเวียนของเก่าเอามาเป็นของใหม่ให้ท่านบูชาโดยเด็ดขาดจะประดิษฐ์จะทำไว้ใหม่ตลอดครับเรียนเชิญเลือกบูชาไม่ว่าจะเป็นบายสีนาคคู่ปู่ย่าไว้เสริมดวงบารมีขอพรจากพญานาค
อ้ายตีนร้อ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 น
บายสีนาคม่วงไว้เสริมดวงได้การเงินไหลมาเทมาบายสีนาคประทานพรไว้
อยู่ดีๆก็ได้ใส่ผ้าถุงสวยได้บัดนี้ อืมขอใส่ได้ไหมบัด
ใครก็
<laughs> ถ้าอยากใส่ก็ขอใส่ได้ไหม
เออแต่ไม่ได้อยากใส่
อืม งามเสย
เออใส่งามถึง
นะคะ นุ่งสั้นเลยต้องใส่
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
ผ้าถุง
เข้ามาแล้ว ฮะ
เข้ามาเข้ามาแล้ว
เอาบัตรคิวตรงนี้นะจะเดินอ้อมอ้อมอ้อมมาเถอะ
บัตรคิวที่เดินนั่นแหละ
เข้ามาแล้วเย็นเท้าไปหน่อยนึง
ตรงที่ตรงที่ถอดรองเท้านะ
ตอนนี้เราอยู่ที่คำชะโนดแล้วนะคะ
ถอดรองเท้าเดินมาแล้วก็มีบาตร
ร้อนมากเลยตรงนี้เขายังซั่วหน่อย
นี่เพื่อนเพื่อนเก่า
ไม่ได้ดาว
บอกจับจัง
มาแล้วก็มาอีก มาบ่อยแล้วก็มาอีก
จากเขาก็มาคนนี้เราเห็น
เออ
ต้นไม้หลายต้นไม้หลาย
อ่าฮะ มีรถทำความสะอาดด้วย
จะขาวพามาใบที่ที่ใบ
เรามาซื้อลอตเตอรี่จากบ้าน
ไม่ได้คนเสือขาวเอาสามมองเลยนะที่ผ่านมา
เขาให้การตลาดนี่แหละ
บ่ดีเลย
เออ
เอ๊ะเจ๊แดงของเราก็เป็นเอิร์ธอยู่เด็ก เออ เปิดแล้ว ตัวนั้นก็แลนนี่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 
อ๋ออ๋อที่เป็นกลมๆแล่น
แต่ว่ามีแต่คนต่างจังหวัดมาเฮ็ดงานเดะ
อ๋อ
ทั้งหมดเลย คนบ้านดุงอีหลีอยู่ในไร่
บ่มา
คือจังอีตอนหลวงพ่อคุณเพิ่นดังนั่นล่ะ
อืม
บ้านผู้ขาดบ่ไปบ่ใกล้เลย จนคนวายถึงค่อยไป
เดี๋ยวค่อยดูว่า
ตอนแค่เพิ่นดังมาสามสี่ปีห้าปีหกปีแล้ว
เดี๋ยวค่อยไป บ้านเฮาส่วนมากใกล้ๆบ่รู้ดอกรู้แต่ทางไกล
อีตอนในเครื่องบินตกอยู่บ้านหนองปืนเนาะ
เรามาคำชะโนดจ้า
บ้านผู้ขาดบ่เคยไปใกล้เลย
อืมเที่ยงบ่ตามข่าวนำเขาเนาะ
บ่
เที่ยงบ่เคย
วันนี้วันธรรมดาคนเลยไม่ค่อยเยอะ
บ่สตามบ่ติดตามบ่อีหยัง
แต่ถ้ามาเสาร์อาทิตย์แล้วก็ ที่จอดรถก็หายาก ตรงนี้เริ่มจะเย็นแล้วนะ
โอ้
เย็นแปลกๆ
เย็นคัก โอ้ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณแบบใหม่พัชรีเลย
วันนี้มาพามาเที่ยวคำชะโนดค่ะ
ต้นไม้
เย็นเย็นนะในนี้ ป่าค่ะป่า
ตาแล้วบอกปูเฮ่เฮ่ฮ่าดีเว้ยอันนี้
ตรงนี้ ตรงนี้คือพื้นที่ลอยน้ำ ต้นไม้พวกนี้ลอยอยู่บนน้ำทั้งนั้นเลย อันนี้เดินตามเข้ามา ทางเข้า ประมาณห้าร้อยเมตร เดินเข้ามาเรื่อยๆ ต้นชะโนดนะคะ
อันนั้นเด้
ใครยังไม่เคยมาก็เชิญนะคะ คำชะโนด
ลง
ผู้คนมามากมาย
นะครับมาใหม่มองดูที่พื้นก็ตามจุดน้ำสีเขียวเด้อมาใหม่นะครับ ก็ตามจุดน้ำสีเขียวเป็นแถวเป็นแนวนะครับ ผมจะได้พานำกล่าวเด้อ
ผู้คนสัญจรมามากมาย
เดินเข้ามาครับเดินเข้ามา เข้ามาด้านในก็ยังว่างเยอะจุดไหนก็เหมือนกันเด้อพี่น้องเด้อถึงวางปู่วางย่าแล้วนะครับ จะได้พานำกล่าวเด้อ
หลายคนก็จะมีพานมาสักการะ
หันหน้าพานไปด้วยคุณแม่เด้อ หันหน้าพานไปที่ไปหาเจ้าของ
ทำพิธีกันตรงนี้นะคะ เยอะแยะมากมาย
ไว้ พระพอไซเป็นแต่
เอาละครับท่านที่เข้าจุดเข้าที่แล้วหันหน้าพานบายสีเข้าหาตัวเราเด้อหนึ่งเสียนสองเสียนเก้าเสียนนะครับกลับหน้าพานบายสีเข้าหาตัวเราเอง มาคู่บุรีนะครับเป็นถาดเป็นถาดที่มีพลาสติกเป็นใสปิดอยู่นะครับเป็นถาดเด้อให้เจาะเป็นรูเล็กๆไม่มีกลิ่นลายหมากพลูออกนะครับ
นี่นะคะ ทำพิธีกรรมกัน
ผมจะได้พานำกล่าวขอโชคขอลาภขอบุญวาสนาการงานการเงินเด้อ ขอพรเสร็จแล้วเราค่อยวางถวายนะครับ จุดนี้เป็นจุดแก้บนขอบนเด้อขอโชคขอลาภขอบุญวาสนาการงานการเงินนะครับจุดนี้เป็นจุดขอท่านใดไม่มีหมากพลูบุหรี่มามือสิบนิ้วเราอธิษฐานขอขอโชคขอลาภขอบุญวาสนาการงานการเงินเด้อ
ที่นี่คำชะโนดนะคะ
อยากเปิดโชคเปิดลาภกับองค์ปู่องค์ย่าหรืออยากจะร่วมทำบุญกับองค์ปู่องค์ย่ามีปัจจัยก็ติดที่พานบายสีหรือหมากพลูบุหรี่เด้อก่อนท่านจะอธิษฐานขอขอโชคขอลาภขอบุญวาสนานะครับไม่มีหมากพลูบุหรี่มามือสิบนิ้วเราอธิษฐานขอนะครับเมื่อพร้อมแล้วท่านบอกชื่อนามสกุลบ้านเลขที่ตำบลจังหวัดที่ท่านมา
ข้างหลังเดี๋ยวค่อยวาง รอยายหลิงก่อน
แล้วก็อธิษฐานครับ อธิษฐาน
ตัวนี้คือพานสวยงามนะคะ คนซื้อมาถวาย มาบูชา
สาธุนะโมสามจบพร้อมๆกันนะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เยอะมากเลย ทำจากใบตองแท้นะคะ
สาธุ กายวาจากิตัง อาหังวันทา นาคาธิบดี
สวยงามทีเดียว
ศรีสุโธ วิสุทธิเทวาปทุมานาคี วิสุทธิเทวี
ตรงนู้น
ภู เจมิ ทุติยัมปิ
โซนบูชา
กายวาจากิตัง อาหังวันทา
อืม ทางซ้ายมือก็จะเป็น
นาคาธิบดี ศรีสุโธ
บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์จ้ะ
วิสุทธิเทวา ปทุมานาคี วิสุทธิเทวี ปูเจ มิ
บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
ตาติยัมปิ กายวาจากิตัง อาหังวันทา นาคาธิบดี ศรีสุโธ วิสุทธิเทวา ปทุมานาคี วิสุทธิเทวี ปูเจ มิสาธุ
ห้ามโยนเหรียญลงในบ่อศักดิ์สิทธิ์ อ่า นี่คือบ่อ ใต้บาดาลก็จะเป็นน้ำอย่างนี้ สมัยก่อนมาตอนเด็กๆน้ำใสมาก ตอนนี้ก็ยังใสอยู่แค่ดูเขียวๆ ด้านล่างเขาก็ว่ามันอยู่ลึก ลึกทะลุลงไป ข้างนอกได้
หายเคราะห์ หายทุกข์ หายโศก หายโรค หายภัย มีความเจริญรุ่งเรือง ทั้งหน้าที่การงาน การเงินธุรกิจ อาชีพ ทุกตามวาสนา ขอให้เงินไหลนอง ขอให้ทองไหลมา ให้โชคดีมีความสุข จะเริญรุ่งเรืองตลอดไป ทุกท่านทุกคนด้วยเถิดสาธุ
ใส่ผ้าถุงก่อนนะคะ
เอามาวางถวายที่
ผ้าถุงจะหลุดแล้วค่ะ
นะครับมาวางถวายอยากจะร่วมทำบุญกับองค์ปู่ย่ามีปัจจัยก็จับที่พานบายศรีสมหาองค์ปู่เด้อ อยากจะวางที่โต๊ะเลยนะครับเสร็จแล้วเราก็ออกทางขวามือนะครับเข้าจุดที่สองต่อต้นเลยยักษ์นะครับเด้อ ตรงกลางประธานประดิษฐานอยู่นะครับก็ออกไปเลยนะครับ
นี่ก็อยู่กับปักกิ๊กตรงนี้แหละก็อยู่ก็อยู่กับปักกิ๊ก
ร้อนอบอ้าวนิดนึง ดูสภาพป่าด้านข้าง
อันเราเสร็จแล้วเราก็ออกทางขวามือนะครับเข้าจุดที่สองต่อต้นกระยักษ์คุณพระต้นต่อ
เย็นฉ่ำ เย็นกว่าข้างนอกเยอะเลย
ตรงบนกลางประธานประดิษฐานอยู่นั้นก็ที่ตรงนี้
บ่อสมาธิ
มีน้ำเยอะ
อืม
ห้ามหย่อนเลี่ยน มีแต่เสี่ยงเอาในมันเสี่ยงอยู่พี่ อืม พี่นะ เสียงเรียน ติดข้าม แต่ก่อนใสมากเลย
นั่น คนเริ่มเยอะแล้วนะคะ สายมา
เอาละครับมาใหม่ก็พาอยู่ข้างในเดี๋ยวเราหันหน้าพานบายศรีเข้าหาตัวเรานะ พานบายสีหกแสนสองแสนเก้าแสนเด้อหันหน้ามาทางหลังนะครับแล้วหันหน้าพานบายศรีเข้าหาตัวเราเด้อผมจะพามาก่อนนะครับ พานบายสีขออธิษฐานก็เป็นปกตินะครับจากมาผู้บุหรี่เจ้านี้เจาะให้เป็นรูให้เป็นรูเล็กๆเด้อให้มีกระดานหมากตัวนะครับ
ต้องวนอีกด้านหนึ่งนะคะ ถ้าจะวนป่าคำชะโนด มีทางเดินวน
จุดนี้เป็นจุดขอพรขอบุญนะครับขอโชคขอลาภขอบุญวาสนาการงานการเงินเด้อจุดนี้เป็นจุดขอนะครับ
ร้อนเท้าจัง
อยากขอโชคขอลาภมาองค์ผมย่ามีปัจจัยก็จุดที่พานใบสีหรือหมากพลูบุหรี่เอาไว้นะครับ ก่อนท่านจะอธิษฐานขอขอโชคขอลาภขอบุญวาสนาการงานการบุญได้พี่น้องเด้อจุดนี้เป็นจุดขอ ท่านที่ไม่มีหมากพลูบุหรี่มาเลยสิบนิ้วอธิษฐานขอขอโชคขอลาภขอบุญวาสนาการงานการเงินด้วยพี่น้องเด้อเดินลงมาครับบนสะพานเดินตรงเข้ามาเลยนะครับ เดินตรงมาก่อนครับเดินตรงอย่าโค้งลงไปเด้อ
พาเดินดูบรรยากาศรอบๆนะคะ
ถ้ามาตรงมาจะสะดวกกว่านะครับเดินมาเลยครับ มาด้านซ้ายมือผมก็ยังว่างเยอะนะครับขาดหมากพลูบุหรี่ให้เจาะนะครับ เจาะเป็นรูเล็กๆเด้อพี่น้องเด้อให้มีสิ่งได้มาคูออกนะครับ จุดนี้เป็นจุดขอนะครับขอบนแก้บนนะขอโชคขอลาภขอบุญวาสนาการงานการเงิน การมาคู่บุหรี่อยู่ในถุงพลาสติกสอดนิ้วเข้าไปเจาะให้เป็นรูนะครับให้มีสิ่งได้หมากพลูออกเด้อท่านที่ไม่มีหมากพลูบุหรี่มามือสิบนิ้วเราอธิษฐานขอขอโชคขอลาภขอบุญวาสนา การงานการเงินเด้อพี่น้องเด้อ จุดนี้เป็นจุดขอนะครับเอาละครับเมื่อท่านพร้อมแล้วท่านบอกชื่อนามสกุลบ้านเลขที่ ตำบลจังหวัดที่ท่านมาแล้วก็อธิษฐานครับอธิษฐาน
อธิษฐานไปพร้อมกันได้นะคะ
อ่ะสาธุนะโมสามจบพร้อมๆกันนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สาธุ กายวาจาจิตตัง อาหังมันทา นาคาธิบดี ศรีสุโธ วิสุทธิเทวา ปทุมานาคี วิสุทธิเทวี ปูเจมิทุติยัมปิ กายวาจาจิตตัง อาหังวันทา นาคาธิบดี ศรีสุโธ วิสุทธิเทวา ปทุมานาคี วิสุทธิเทวี ปูเจมิ ตาติยัมปิ กายวาจาจิตตัง อาหังวันทา นาคาธิบดี ศรีสุโธ วิสุทธิเทวา ปทุมานาคี วิสุทธิเทวี ปูเจมิ สาธุ พ่อปู่ศรีสุโธ แม่ย่าศรีปทุมา พระภูมิเจ้าที่ ลูกหลานได้น้อมนำ เริ่มสักการะ มีดอกไม้ธูปเทียน บายสี หมากพลูบุหรี่ พวงมาลัย ปัจจัย ขอน้อมถวาย ขอให้พ่อปู่จงรัก รักแล้ว ได้โปรดเมตตาประทานพร ให้ลูกให้หลาน ประสบความสำเร็จ ในสิ่งที่ปรารถนา และตั้งใจไว้ ให้หายเคราะห์ หายทุกข์ หายโศก หายโรค หายภัย มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง ทั้งหน้าที่การงาน การเงิน ธุรกิจ อาชีพ โชคลาภวาสนา ขอให้เงินไหลนอง ขอให้ทองไหลมา ให้โชคดีมีความสุข เจริญรุ่งเรือง ตลอดไป ทุกท่านทุกคนด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุ เอาก็วางถวายที่โต๊ะด้านหน้าได้เลยนะครับก็วางถวาย อยากจะร่วมทำบุญกับองค์ปู่องค์ย่ามีปัจจัยติดที่พานบายสีหมากพลูบุหรี่เด้อ ท่านที่ไม่มีหมากพลู